อันนี้นัวหรือว่าอะไร นัวหรือว่า
เจอก่อน
เจอก๊อตก่อน
เจอก๊อตก่อนโอเค หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทีนะครับ
พี่ถุงผมไม่ได้ถาม
เออเออเออ
มีข้าวขายแบบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่ผมขายไงผมซื้อ
อีโวพี่
ไม่ละไม่ละ ไม่ละไม่ละ
ซื้อได้ไหมครับ
อีโวสี่ประตูอะ
นี่เห็นตะหนุนพูดบอกว่าว่าอะไรนะเก็บตังค์เท่าเดิม <laughs> เข่าสุดอ่ะ
เออเข่าสุดเลยอ่ะ
ไม่คนเราไปไหนหมดเนี่ย ฮะไอ้เหี้ยเราเราไปประมูลกันแค่ห้าคนแถมกูกับพี่หม่องเข้ามาแล้วเนี่ย
จริงๆมันต้องเหลือประมาณสิบสามป่ะถ้าถ้าถ้าเกิดนับแบบปลาปลาอยู่ที่นู่นอ่ะ ขาดอาเธอร์ พี่ริมัสเอ้ยอยู่นี่ดีกว่า
ยืนอยู่ข้างยืนอยู่ข้างๆไม่นับกูแล้ว
เตต้า
เก้าสิบ
เก้าสิบลา
เก้าสิบลาพี่เมฆลา
เอาลาเยอะนั่นแหละ
พี่เจม
ลาลาสามคน
พี่เจม
เหี้ยที่เหลือหาย
พี่ถุง
ตามตามนู้นตามนู้น ก็ก็แบกแบกกันหน่อยแล้วกันเนี่ย
กูนิ่งๆดิกูดูประมูลรถอยู่นะกู ตื่นตาตื่นใจกับเงินมากไอ้เหี้ย
ต้องมาถึงห้า
เรามีตังค์
เขาเขาน่าจะมีนี่นะแบบแบบค่อยๆแบบแบบเสกออกมาปุ๊บรถคันนี้แบบลุ้นๆอ่ะเนาะ
ไม่หรอกก็ก็เป็นสิทธิ์เลือกไง
เราเหลือเท่าไหร่
มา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 
มามามา
มามา
เขาเปิดแล้วเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
เขาหน่อย
กดดันตัวเองกดดันตัวเองกดดันตัวเอง
ก่อนกดดันตัวเองหน่อยพวก
มันด้วยสวยมันด้วยตายตายตาย
มา
เพื่อนกลางเพื่อนกลางกลางเพื่อนกลาง
มาหาเพื่อนพี่มัด อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
สวยวุ้นสวย
ตื่นมาแล้วไปเอาเพื่อนด้วย
นี่ขโมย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 
เสร็จแล้วกลับไปหาเพื่อนกลับไปหาเพื่อนสวย เฮ้ยยืนให้น้องมันดิยืนให้น้องมัน
ตายตายตายเอ้า
เพื่อนอีก
โพเล่นไปผมชูเพื่อนอยู่ ชูเพื่อนด้วยกันดีนะ
กันหน่อยเพื่อนกันหน่อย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 
ตายตายตาย
สวยสวย
ตายก๊อตก๊อตดีเพื่อนก๊อต
ออกมาออกมาออกมา
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นนะ
ชูเพื่อนชูเพื่อนก๊อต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 ดึงเพื่อนเน้นเพื่อนเน้นเพื่อนก๊อตเน้นเพื่อนก๊อตเน้นเพื่อนก๊อตเน้นเพื่อน ก๊อตเน้น
ยัดไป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 
เขาลีกันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เน้นเพื่อนก๊อตเน้นเพื่อนก๊อต
เดี๋ยวถีบให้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 ถีบให้ขึ้นมาคนนึง เอายังเอายังเอา
ไม่มีไม่มีใครมี เอ ดี ใครมี เอ ดี ก๊อตชุบหน่อย
สวยพี่
ชุบหน่อย เอ ดี
เอาพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ลุงนี้เรากอดยาจกจัด
เฮ้ยมีดมีดปิดให้ได้หน่อยมีดปิดให้ได้หน่อย
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง
เก็บ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยขอดีหน่อยครับ
อ่ามันถีบให้ตีออนถีบให้สวย
อย่าแทงกันเยอะนะพี่ของเราจะหมด
ขึ้นมาถีบหน่อยข้างบนถีบให้หน่อยถีบดิ
คุยกันคุยกันออกออกออกคุยกันคุยกัน
ใจเย็นนะ
โมทีฟโมทีฟ
ถีบพี่ถีบคนนึง
sorry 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 sorry
ค่อยเล่นก่อน
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวง
ออกมาออกออกมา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 ให้เขาชุบไปให้เขาชุบไป
เดี๋ยวข้างหลัง
จะถึงฝั่งฝันไหมเนี่ยเฮีย
kyosuay เหลือคนสุดท้ายแล้ว
เขาเกิดเยอะเขาเกิดเยอะเห็นไหมเนี่ยเขาเกิดเยอะ
จะถึงฝั่งฝันปะวะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาชุบนอกวงไปปล่อยเขาชุบนอกวงไป
ใจเย็นดิใจเย็นดิเขาเข้ามาแล้วเห็นไหมไม่มีเอดีแล้วนะชูเพื่อน
เล่นไงเห็นหน่อยดิคนนึง
เอ้ยไปลุมหน่อยดิ
มีลุมปิดหน่อยมีลุมปิดหน่อย
เฮ้ยตัวเดียวเองตัวเดียวเองใจเย็น
สิบตาย
ไม้ออกไม้ออก
ไม้ออกเลย
ออกเลยพี่
สิบไปไหนละ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าตีกันเอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีลุมปิดไปมีลุมปิดไปมีลุมปิดไป
เฮ้ยไม้ออกไม้ออก
ไม้ออกสิไม้ออกสิ
ตายมาแล้วพี่
มามามารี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 
เฮ้ย
ลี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 
เหี้ยเกาะหมด
เอดีหมดครับเอดีหมดขอเอดีหน่อยมีใครมีไหม
เลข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 
หกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์ครับ
เอดีมีหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดใครมีอีก
ยอลุกได้แล้วพี่
ขอบคุณครับ
เอดีเอดีใคร
วิ่งนะวิ่งนะ
เฮ้ย
ให้เขาบอกมาให้เขาบอกมา
ให้ให้เขาพร้อมก่อนให้เขาพร้อม
เราพร้อมเราบอกนะเราพร้อม
พร้อมยัง
พร้อมยัง
เพื่อนรับดีด่วน
ใครมีเอดีป่ะ
มีใครใครอ่ะโจโจเลขอะไรโจ
เร็ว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 มันเสียเวลาเขามันเสียเวลาเขาเร็ว
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาเอาเลยพี่เอาเอาเลยครับรอรอได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่ครับเขียวเขียวสวยเขาจะรอได้หรือเปล่า
โอเคครับโอเคครับ
โอ้ยเอดี
อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เร็ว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 
เขาคู่หน่อยสุบรักเขาคู่หน่อย
ชุบตรงกลางใครตายชุบตรงกลาง
ดึงเพื่อนมาจุ๊บเลยนะถ้าเพื่อนล้มอ่ะ
ตาดูหน่อยสุบรัก
เฮ้ยกูโดนโดนแบบพายสูบเลือด
ชุบด้วยเพื่อนชุบด้วยชุบด้วย
ชุบอยู่ชุบอยู่เยซูชุบนะ
ชุบไปเยอะเซบารัสชุบหน่อยดิเซบารัสชุบอีก
ตัวครับตัวครับ
ค่อยๆเล็งดีๆเล็งดีๆใจเย็น ไม่มั่วดิ
เออใครว่างชุบชุบเยอะไปแล้วยืนเยอะไปแล้ว
เล่นเล่นหน่อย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 เล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ค่อยเล่นค่อย
เล่นหน่อย
เล่น
เลยเล่นเลยเล่นเลย
ค่อยเล่นชุบเพื่อนอีกค่อยเล่นชุบเพื่อนอีก
อย่ามั่วพี่อย่ามั่ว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 ค่อยเล่น
พอสามคน
ค่อยเล่นค่อยเล่นไม่ต้องรีบใจ
อย่ามั่ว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 
เหลือเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขี้ขวาไว้ก็ได้ขี้ขวาไว้ก็ได้
แม่งกี่โมงแล้วก็ไม่ชุบกันอะอะไรอ่ะ
เอ้ยไอ้ดะไอ้ขาม
โลโลโล
เก็บวุฒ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 
เก็บวุฒเก็บวุฒค่อยคุยกันค่อยคุยกัน
เออใครไม่ไม่ชุบอ่ะ
ถามตายเหรอ
บักกันนั่นน่ะพี่กำลังกินข้าวอยู่
ไม่บักไม่บักที่นี่ไม่บักเด้งเด้งหมดขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้มศพผิดขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยครับ
ขอบ
คุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
พูดอะไรไม่ดีขอโทษด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
พูดอะไรไม่ดี
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับเชียร์สวยครับ
ครับครับผมครับ
เรายืนนี่นะพี่เราต้องไป
ไปส่งรูปให้พี่มิกถ่ายรูป
ครับ
ทุกทรมาน
ถือว่าเสียไม่เยอะเสียไม่เยอะเสียไม่เยอะ
คนดึงแม่งโดนไม่ต่ำกว่าสามคนลุมอยู่อ่ะ
อะไร
มามาจับกรุ๊ปมา
จะคืนน้ำใหม่จะคืนน้ำใหม่กลุ่มเอครับเลยเลยนะ
อาเธอร์กับจูมานี่มา จูจู
กล่องกูแบบจะก้าวเข้าวงอ่ะผมกับลุงโฟงมานั่งปั๊มอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บกว่าจะเข้าวงได้อ่ะ
กูปั๊มเขาไม่ถึงไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่เอกไม่อยู่ไอ้ตังตังแคปไว้ก็ได้นะน้องแล้วไปให้ไม่เอก
ผมขาดสามครับเอ้ย
คนคนที่ไม่ได้ลาก็มาครบแหละก็นั่นแหละตามนั้น
ไปไป
โอเคครับเจอกันครับเจอกันครับเจอกัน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 
ครับพี่เจดูมีข้าวไหมพี่เจ